สรุปก็ไม่มาเพราะเลื่อน เลื่อน เลื่อน ข่อยก็มาฟรีมือนี่ เมื่อย ไก่กับไก่ ไก่กับไก่เมื่อยกับเมื่อย แต่น้องมารักษาสิทธิ์ บัดนี้นัดกันอีกวันที่สามสิบนั่งกับอีกเป็นรอบหน้าโอ้ ข่อยเสียเวลาข่อย ให้ในสิทำทำมาหากิน เลื่อนครับวันนี้เลื่อนวันนี้ไม่ได้อะไร วันนี้กลับบ้าน มาไกลมาก เกือบสี่ชั่วโมง บ่ายโมงเลยนี่ มาไกลมาก แล้วต้องมาอีกสิ้นเดือน ตอนแรกว่าสิบมาดิตอนแรกว่าตอนแรกว่าสมบอกว่าสิบมาดอก เพิ่งก็เลยขอลองให้มาอีกรอบนึง ง่วงนอนง่วงนอน ตื่นแต่ไปเอาตื่นแต่เช้า สวัสดีครับ แม่อะไรนะ แม่ชน ทำมาหากิน เลื่อนเพราะว่าพาน้องเลยตาไปอย่าง ยังก่อน ไปหาโรงเรียน ว่าสั่น เอาแค่เอา ทำไป ทำไปทำไป